เอครูนันมาแล้วจ้าครูนันมาแล้วจ้าครูนันสิมากินหยังให้เบิ่งมื้อนี้ ครูนันไปสั่งปูผัดผงกะหรี่มานะคะนี่ จากร้านกสิกรซีฟู้ดค่ะ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บแซ่บค่ะร้านนี้ค่ะกสิกรซีฟู้ดนี่ เพิ่นสิเลยบ้านครูไปประมาณ2 กิโลไปทางท่าช้างบุรีรัมย์เด้อค่ะเด้อเป็นตาแซ่บบ่ท่านผู้ชมค่ะ นะคะ อันนี้550ค่ะ ไม่แพงค่ะของใหม่สดเพราะเพิ่นเลี้ยงปูเองเลี้ยงกุ้งเองเลยนะคะ เนี่ยค่ะผัดปูนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวครูสิมากินให้เบิ่ง เราต้องกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะครูมักมักผัดปูผงกะหรี่จ้า เอามาวางไว้แล้วค่ะเด้อ เห็นบ่ ผัดปูผงกะหรี่ครูนัน อาหารเช้าสำคัญเด้อค่ะเด้อก่อนไปทำงานเราต้องกินอาหารเช้านะจ๊ะ วันนี้ครูก็จะมากินปูผัดผงกะหรี่เลยค่ะเด้อ ท่านผู้ชมค่ะ ปู ปูเนื้อเนื้อเน้นๆค่ะสดๆค่ะเพิ่นเลี้ยงเองเลยค่ะปูสดๆค่ะร้านนี้จะ อาหารทะเลจะสดค่ะ แซ่บ อะไรอาหารทะเลต้องสดนะคะถ้าไม่สดอะ จบเลยค่ะ ถ้าไม่สดจบเลยนะคะอาหารทะเล ครูชอบอุดหนุนกสิกรซีฟู้ดเพราะว่าครูชอบธนาคารกสิกรแล้วครูก็ เขาก็เป็นเพื่อนครูด้วยนะคะนี่ร้านนี่เป็นเพื่อนคุณครู ครูก็จะกินกับต้มจืด ต้มจืดนี่นะคะต้มจืดตำลึง ผู้เฒ่าตรงนี้น้ำหน่อยนึง ต้มจืดตำลึงใส่เต้าหู้ด้วยค่ะเด้อเนี่ย ปูผัดผงกะหรี่จะปูผัดผงน้ำมันก็แซ่บกว่าน้ำมันร้อนๆนี่ราดเขาด้วยค่ะ เออ แซ่บอีหลีค่ะ สดให้เบิ่งก่อน อย่าหนูหิวน้ำเหลืองอารามไข่ปูไข่ปู ไข่ปูกับอะไรวะ เห็นบ่ค่ะ เหลืองอารามค่ะไข่ปูกับไข่นะฮะ โซ่มูให้มูเห็นน้ำ ทุกคนก็ประเทศแซ่บกับผู้เฮ็ดบ่ค่อยแซ่บครูกับผงกะหรี่แต่บางทีครูก็ซื้อมาผัดอยู่ ปูในตลาดมันบ่ค่อยสดเนาะ เราไม่ต้องไปซื้อปูแมคโครเลย ปูแมคโครสิสดกว่า บ้านครูไก่แมคโครไงกูเลยบ่ ได้ไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปูล้วนๆค่ะ เอาไปให้หมู่เบิ่งกัน โชว์นะ มักโชว์เฮ็ดจั่งใดล่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่ปู แซ่บ มันสด ปูมันสด มันก็เลยแซ่บ ปูมักๆ จริงๆ ครูจะสั่งปูแดง ปูน่ะ ตัวใหญ่ๆ เลยไง มันไม่มี มีแต่ปูนี้ ไม่ได้ปูนี่เลยค่ะ ปูอิหยังก็กินเนาะค่ะเนาะ กินเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อกินเนาะค่ะเนาะ อุ้ย ชิ้นนี้ยังไงค่ะ ไปช่วยอีก หมูหิวน้ำ ให้หมูน้ำลายแตกนะ ว่าค่ะ ชิ้นใหญ่ไหม เนื้อ ถ้าได้ปูตัวใหญ่ๆ มาให้แซ่บ ตัวใหญ่ตัวแดงๆ น่ะ 800 900 เนี่ย 1,000 กว่าบาท อันนี้ไม่แพงนะ 550 โอ้ย มันเป็นมากพอดี ต้มจืด ต้มจืดตำลึงกับร้อนๆ ค่ะ เครื่องบินมาก็ถือว่าเป็นดนตรีเด้อท่านผู้ชมเด้อ ผู้ใดนั่นสิบ่ใส่ดนตรีฟังเสียงเครื่องบินแล้ว โคราชเป็นเมืองทหารเนาะค่ะเนาะ นักบิน นักบินเพิ่นก็ซ้อมบิน แซ่บแซ่บ อยู่น้ำคั่วเนี่ย นะ อาหารทะเลที่ครูชอบที่สุดคือปูค่ะ ต่อมาก็คือหอยค่ะ ต่อมาก็คือปลา ต่อมาก็คือกุ้ง กุ้งนี่บ่มักปานใด โอเคนะคะเนาะ ยาวเลยเด้เนี่ยครูว่า เอาซดน้ำต้มจืดกัน เดี๋ยวครูมานั่งกินต่อด้วยค่ะ อาหารทะเลต้องสดต้องใหม่นะคะ กสิกรซีฟู้ดสดใหม่ทุกวันค่ะ <laughs> ร้านหมู่คู่โฆษณาให้หมู่กันเด้อ โอเคค่ะ ต้องกินอาหารก่อนไปทำงานนะคะ จุ๊บๆ ค่ะ